ครับ เดี๋ยวมารอขบวนสองห้าแปดนะครับต้นทางน้ำตกกระดังธนบุรีนะครับ กำลังจะผ่านเครื่องกั้นอู่ทองนะครับ สองโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ รถล่าช้าอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับเนื่องจาก ต่อหัวกันอยู่นะครับเอาหัวสี่แปดห้ากลับนะครับ เป็นเลขสี่ศูนย์สี่แปดครับ หัวเสียครับสี่แปดห้านะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ออกกาญจนบุรีมาแล้วครับ เครื่องกั้นอู่ทองครับ ใกล้เตรียมตัวลงครับ
อู่ทองไปแล้วครับ ตอบครับ
อากาศฝนตกปล่อยๆนะครับ ครับเครื่องกั้นนะครับลงแล้วครับ ครับเครื่องกั้นอู่ทองครับลงเรียบร้อยครับอ่าซ่อมนะครับโผล่มาแล้ว
สคลสองห้าแปดอู่ทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
เร่งเครื่องมานะครับ สี่หนึ่งห้าสี่ครับ
ว่าขอพรทองวะ
<laughs> ครับเปิดรับผ่านเครื่องกั้นอู่ทองครับขบวนสองแปดครับ
ท่วมยาง ไม่แห้งสักแม่จ้า
รับไปรับ
สถานีท่วมแล้วที่นั่นตัวแรงเยอะ
สถานการณ์ฝนตกครับ เจอกันสองห้าเก้าครับขอบคุณครับ ครับมาครับขบวนสองห้าเก้านะครับ สี่โมงสามสิบสองนาทีนะครับสองห้าเก้าวันนี้ช้าหน่อยครับ
สองห้าเก้าอู่ทองไฟว่าปิดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ หนึ่งครับ กาญจนบุรีรับทราบ ขอขอรอสองห้าเก้าเข้าทางไปทางกาญจนบุรีครับ
ครับไปแล้วสองห้าเก้าธนบุรีน้ำตก ตามแล้วขบวนเก้าหนึ่งศูนย์นับห้าโมงตรงครับ ขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ครับออกกาญจนบุรีตามเวลานับห้าโมงตรงครับ เครื่องกั้นทองครับก็เรียบร้อยครับสี่คัน
บขลเก้าหนึ่งศูนย์อู่ทองไฟว่าปิดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ หกหนึ่งครับ
ครับรถดีเซลรางนะครับ
กาญจนบุรีรับทราบ ห้าล้อผ่านกี่โมงครับ
คันท้ายหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ ปีหน้าครับเราจะถ่ายรถไฟที่ไหนครับรอติดตามชมคลิปต่อได้เลยครับขอบคุณครับ